การเคลื่อนไหวของราคาทองในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ราคาทองถือว่าเป็นช่วงที่พักฐานแล้วก็ทรงตัวแล้วนะครับส่วนใหญ่ราคาทองหลังจากวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับก็ถือว่าจะตลาดปิดวันนี้ไม่มี
ค่ะ
market นะครับไม่มีราคาทองแล้วก็น่าจะปิดยาวไปจนถึงปีหน้าดังนั้นเราอยากให้มาดู
อือฮึ
performance ทั้งปีนะครับจริงๆถ้าวันนี้มาลอง
อืม
recap ตัวราคาทองในปีนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตลาดหุ้นไทยราคาทองจริงๆตอนนี้จริงๆตอนแรกเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไปแพ้อันอีกอันสินทรัพย์หนึ่งก็คือพวกบิตคอยน์ที่เพิ่มปีนี้
อ๋
อ๋อฮะ
แบบโอ้โหขึ้นเยอะมากเลยนะฮะดังนั้นตอนนี้ปีนบิตคอยน์อันดับหนึ่งตอนนี้ทองอันดับสองนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีมาที่มีโควิดเนี่ยทางรัฐบาลทางเฟดทุกคนเนี่ยใช้นโยบายเขาเรียกว่าพิมพ์เงินสู้โควิดนะครับก็คือพิมพ์เงินออกมาเยอะมากทำให้ราคาทองเนี่ยขึ้นมาเยอะและที่สำคัญที่วันนี้อยากให้เห็นก็คือจริงๆราคาทองเนี่ยปีนี้รับข่าวร้ายไปครบหมดแล้ว
อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าอะไรฮะธรรมดาตัวข่าวเดียวที่ทำให้ทองร่วงคือข่าววัคซีนข่าวอนุมัติวัคซีนข่าวการฉีดวัคซีนซึ่งพวกนี้เริ่มเกิดในช่วงตัวไตรมาสสุดท้ายก็คือเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้จะเห็นว่าราคาทองร่วงลงมาเยอะมากเพราะว่าพอมีข่าววัคซีนแต่พอถึงแม้จะมีข่าววัคซีนก็ตามเนี่ยราคาทองร่วงแต่ก็ไม่หลุดแนวรับแถว
ค่ะ อืม
หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ
ค่ะ
ซึ่งแสดงว่ายังมีแรงซื้อในโซนนี้อยู่และข่าวตอนนี้ข่าวร้ายทองเนี่ยหมดแล้วปีหน้าเนี่ยน่าจะมีแต่ข่าว
อือฮึ อืม
positive นะครับว่าเช่นไบเดนรับแล้วก็มันจะมาอัดฉีดเงินเฟดอัดฉีดเงินทุกคนอัดฉีดเงินนะครับฉะนั้นยิ่งเม็ดเงินอัดฉีดเยอะเท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าตอนนี้มูลค่าเงินทุกคนจะสูญค่าแล้วเงินเฟ้อปีหน้าทุกคนคาดการณ์ว่า
ค่ะ อา
จะมาเยอะมากนะครับซึ่งทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ปกป้องเงินเฟ้อฉะนั้นเรายังคาดว่าราคาทองเนี่ยยังมีโอกาสขึ้นในปีหน้าปีนี้คงหมดปีและน่าจะเคลื่อนตัวไซด์เวย์แถวประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับปีหน้าเรายังมอง
อืม
target สองพัน เหรียญถึง สองพันหนึ่งร้อย เหรียญ
อ้อ
ซึ่งถ้ามองเป็นราคาทองไทยเนี่ยอาจะไปเจอไฮเดิมนะครับแล้วก็ถ้ามองเป็นทองไทยก็จะอยู่ตอนนี้ทองไทยอยู่ประมาณ
ไปต่อได้นะคะ อืม
สองหมื่นหกพัน
ค่ะ
นะครับตอนแรกอยู่ดีทองไทยเนี่ยร่วงน้อยกว่าเยอะกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าบาทมันแข็ง
อืม
ฉะนั้นถ้าบาทแข็งทองจะลงแต่เผอิญเราโดนระบาดรอบแถวสมุทรแถวรอบสองไม่รู้จะมาหรือไม่มาก็เลยทำให้บาทอ่อนนะครับก็เลยทองขึ้นฉะนั้นถ้ายังมองว่าถ้ายังเกิดระบาดรอบนี้รัฐบาลไทยคุมไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะยิ่งทำให้บาทอ่อนทองก็จะยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นพูดดูแล้วเนี่ยเอ่อเรายังมองว่าเอ่อภาพรวมในปีหน้าเรายังมองว่าเป็นภาพที่สดใสและราคาทองเราเชื่อว่าจะมีโอกาสไปเทสแถว
อือฮึ ค่ะ
สองหมื่นเก้าพัน หรืออาจจะได้เห็น สามหมื่น อีกรอบ
อืม
ในประมาณปีหน้านะครับ
นะคะทีนี้นักลงทุนถ้ามีอยู่แนะนำยังไงดีคะว่าหลายคนก็หวั่นใจนะคะ
อืม อืม
บางคนเนี่ยไปซื้อตอน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ใกล้ๆ สามหมื่นนะคะ
อืม
บางคนบอกว่ายังไม่ซื้อตอนนี้เข้าได้ไหม หรือรอให้ย่อลงมากว่านี้ดีนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีกำไรและควรขายหรือรอ let profit run นัดคุณณัฐพลนั้นแนะนำยังไงดีคะ
คือถ้าช่วงนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้รีบหรืออะไรนะครับ เรายังแนะว่าโฮไว้ยังไม่ยังไม่ต้องขาย
ค่ะ อืม อ่าฮะ
หรือถ้าใครอยากซื้อสะสมเรามองว่าช่วงจุดเนี้ย สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน เป็นจุดดีที่เริ่มเก็บ เพราะเรายังมองว่าระยะยาวเนี่ยยังดูแล้วน่าจะ
ค่ะ
positive เพราะว่าเราจะเห็นนะฮะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันน่ากลัวมากจากเม็ดเงินที่ไหลเข้ามา
อืม
คือตอนนี้เงินมันเยอะมาก มันไม่รู้ไปไหนก็เข้าตลาดหุ้นหุ้นก็ขึ้น
เงินล้นค่ะ
เข้าตลาดบิตคอยน์ บิตคอยน์ก็ขึ้น หรือแม้แต่ถ้าให้ดูนะครับ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปีนี้เนี่ยขึ้นเยอะมาก ราคายาง ราคาข้าว
อือฮึ
ราคาข้าวโพดทุกอย่างแพงหมดเลย หมายความว่าปีหน้าเนี่ยเราเตรียมได้ซื้อของแพง
อืม ค่ะ
นะฮะ หมายความว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยจะซื้อของแพงขึ้น ฉะนั้นสินทรัพย์เดียวครับที่ปกป้องเงินเฟ้อก็คือตัวสินทรัพย์ทองคำนะครับ
ทองคำ อืมค่ะ
ครับขออนุญาตถามนิดนะครับมีแนวโน้มว่า ยู เอส ดอลลาร์จากสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเขาการที่มีการเปลี่ยนประธานาธิบดีอาจจะมีการแข็งค่ามากขึ้นในส่วนนี้จะมีการกดดันราคาทองบ้างไหมครับ
ก็อาจจะมีส่วนนะครับ แต่ต้องดูว่านโยบายไบเดนเนี่ยมารอบแรกเขาพูดชัดเจนนะครับว่าจะใช้นโยบายอัดฉีดเงินเพื่อช่วย
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เพราะอเมริกาเนี่ยเขายังล็อกดาวน์อยู่นะครับ
อืม
แล้วธุรกิจหลายๆธุรกิจก็ยังเขาเรียกว่ายังแย่อยู่ แล้วตอนนี้เขาเรียกว่ามันมันเหมือนอารมณ์อยากให้พูดให้คนคนคนเสพติด คิว อี หรือเหมือนคนติดยาเสพติดอ่ะก็คือ
ค่ะ
ฉันติดติด คิว อี แล้วฉันถ้าหยุด คิว อี เมื่อไหร่เนี่ยหุ้นร่วงทุกอย่างจะร่วงหมด
อ่า
เพราะตอนนี้ต้องบอกเลยฮะการที่หุ้นตอนนี้มันทำ all time high เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเพราะว่ามันมันมันเสพติด คิว อี ก็คือมันมันเงินไม่รู้ไปไหนก็เงินเข้าไปตลาดหุ้น
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เฟดประกาศหยุดปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ทุกอย่าง crash หมดเลย ซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
มันยังดูและสินทรัพย์ที่เป็น safe ที่ตอนนี้เขาเรียกว่ายังยังถูกอยู่พูดง่ายๆก็คือมีทองคำจริงๆอีกสินทรัพย์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวก
อืม
silver นะครับเพราะ silver เนี่ยราคาทองทำ all time high silver ยังไม่ all time high
อ๋อค่ะ
silver ตอน all time high เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ ตอนนี้ silver อยู่ที่แค่
ค่ะ
ยี่สิบหก เหรียญเอง
อือฮึ
ยัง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 ไปได้อีกไกล
อืม
ในขณะที่ทองตอนนี้ all time high คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ก็
อือฮึ
เราเชื่อว่าวันปีนี้ไม่ไม่มีอะไรแล้ว เราคงไปลุ้นกันปีหน้า แล้วอย่าลืมนะครับว่าส่วนใหญ่มกราก็จะเป็นช่วงตรุษจีนนะฮะ
ได้ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงซึ่งรอบนี้จะไม่ได้ล็อกดาวน์นะฮะก็เดี๋ยวต้องดูว่าภาพใหญ่เราคิดว่าปีหน้ายังสดใสอยู่นะครับ
ใช่ ค่ะ อ่ะแปลว่าปีหน้าทองบวกต่อได้ สองพัน เหรียญ อาจได้เห็น ถ้า ถ้าตีกลับมาทองไทยประมาณกี่บาทได้คะ
อือฮึ
เอ่อถ้าตีเป็นทองไทยเราคิดว่าน่าจะอยู่ range ประมาณสัก สองหมื่นแปดพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพัน ถ้าบาทไม่แข็งไปกว่านี้นะครับ
อืม
ก็เราต้องหวังว่าระบาดรอบสองจะไม่เกิด
ค่ะ
ถ้าเกิดเนี่ยบาทจะอ่อนก็ทองก็จะขึ้น แต่ถ้าเราคุมอยู่ก็เราก็อยากให้คุมอยู่ก็น่าจะอยู่แถวเรนจ์นี้นะครับ
ใช่ อ่ะ